สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ที่เรียนรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องวงกลมนะคะ วงกลมหมายถึงรูปเรขาคณิตสองมิติที่มีลักษณะสำคัญดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าในบทนี้ในหน่วยการเรียนรู้นี้เราต้องเรียนอะไรเกี่ยวกับรูปวงกลมบ้าง ตอนนี้ในหน้าจอที่เห็นอยู่จะเห็นรูปวงกลมสีฟ้าหนึ่งรูปค่ะ หัวข้อที่เรียนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับรูปวงกลมมีทั้งหมดด้วยกันห้าหัวข้อ หัวข้อที่หนึ่งเราจะเรียนส่วนต่างๆของวงกลมค่ะ นักเรียนต้องทราบก่อนเบื้องต้นว่าในรูปวงกลมหนึ่งรูปมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และมีชื่อเรียกอย่างไรนะคะ หัวข้อที่สองเป็นหัวข้อใหม่นะคะ เป็นหัวข้อใหม่ เราจะเรียนเกี่ยวกับมุมในส่วนต่างๆของวงกลม หัวข้อที่สาม สี่ ห้า ก็จะเป็นหัวข้อใหม่ทั้งหมด โดยหัวข้อที่สามเราจะเรียนเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม หมายถึงถ้าหากเรามีวงกลมหนึ่งวง เราจะสามารถวาดรูปสี่เหลี่ยม โดยให้มุมทั้งสี่ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นจรดหรือจดพอดีที่เส้นรอบวงของวงกลม เราเรียกมันว่ารูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม หัวข้อที่สี่ วงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมหมายถึงถ้ามีสามเหลี่ยมอยู่นะคะ เราจะสามารถวาดวงกลมที่เส้นรอบวงสัมผัสด้านของสามเหลี่ยมได้พอดีแบบนี้ หรือถ้ามีสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะสามารถวาดรูปวงกลมที่ที่เส้นรอบวงสัมผัสกับด้านของสี่เหลี่ยมได้พอดี เราเรียกทั้งสองรูปนี้ว่าวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ และหัวข้อสุดท้ายก็จะเรียนความสัมพันธ์ระหว่างส่วนต่างๆของวงกลมค่ะ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่หนึ่งเป็นหัวข้อความรู้พื้นฐานที่ทุกคนต้องมีมาแล้ว เราจะมาทบทวนหัวข้อที่หนึ่งกันก่อนในคลิปนี้นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ รูปที่นักเรียนเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยค่ะ จะเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของวงกลมที่ทุกคนต้องรู้จักดังต่อไปนี้ นักเรียนจะเห็นรูปวงกลมหนึ่งรูปมีเส้นรอบวงเป็นเส้นสีดำที่ปากกากำลังชี้อยู่ จะมีจุดตรงกลางของวงกลมนะคะ จุดตรงกลางตรงนี้ เราเรียกมันว่าจุดศูนย์กลางค่ะ โดยทุกครั้งนะคะที่เราเห็นรูป ถ้าหากว่ามีชื่ออะไรตัวอักษรใดที่กำกับอยู่ข้างๆจุดศูนย์กลางนี้ นั่นหมายถึงชื่อของวงกลมวงนี้นะคะ แปลว่าวงกลมวงนี้ชื่อวงกลม O เราจะเรียก O ว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมตามข้อความที่ปรากฏอยู่ในสไลด์นะคะ เราจะเรียก O ว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม และนี่ชื่อว่าวงกลม O ค่ะ เส้นสีดำโค้งๆด้านนอกเราจะเรียกมันว่าเส้นรอบวงนะคะ เราจะเรียกมันว่าเส้นรอบวง ในเส้นรอบวงก็จะมีจุดต่างๆมากมาย ถ้าหากเราลากจากจุดหนึ่งบนเส้นรอบวง เช่นจุด A ตามภาพ ลากเส้นส่วนของเส้นตรงผ่านไปยังจุดศูนย์กลางและผ่านไปยังอีกจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นรอบวง เส้นเส้นนั้นที่เกิดขึ้น เราจะเรียกมันว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ดังนั้นส่วนของเส้นตรง เอ บี ในภาพเราเรียกมันว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง สัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรง เอ บี เราจะเขียนตัวอักษร A ตามด้วย B แล้วมีขีดด้านบนหนึ่งขีดค่ะ ต่อไปถ้าหากเราลากส่วนของเส้นตรงจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ที่อยู่บนเส้นรอบวง เช่น ลากจากจุด O ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางไปยังจุด E ที่อยู่บนเส้นรอบวงตรงนี้ ส่วนของเส้นตรงที่ได้คือส่วนของเส้นตรง โอ อี นะคะ เราจะเรียกมันว่ารัศมี สัญลักษณ์ที่เราจะเขียนเราเขียน O ตามด้วย E แล้วก็มีขีดด้านบนนะคะ นักเรียนจะต้องทราบมาก่อนนะคะว่าระหว่างเส้นผ่านศูนย์กลาง เอ บี กับรัศมี โอ อี นั้นมันมีความสัมพันธ์กันโดย นักเรียนจะสังเกตว่ารัศมีเนี่ยจะมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง และในทำนองเดียวกันพูดกลับกันนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็จะมีความยาวเป็นสองเท่าของรัศมี ทีนี้ถ้าครูถามว่าในวงกลมที่เห็นอยู่เราสามารถลากเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นอื่นๆได้อีกหรือไม่ และลากได้อีกกี่เส้น นักเรียนจะพบว่าเราสามารถลากเส้นผ่านศูนย์กลางผ่านจุดศูนย์กลางตรงนี้ได้อีกมากมายหลายเส้นนะคะ เช่นเดียวกับรัศมีค่ะ เราสามารถลากรัศมีได้อีกมากมายหลายเส้นอีกเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเส้นถัดไปที่นักเรียนจะต้องรู้จักเราเรียกมันว่าคอร์ด นักเรียนจะสังเกตเห็นจุด C ที่อยู่บนเส้นรอบวง มีส่วนของเส้นตรงลากจากจุด C ไปยังจุด D อีกจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นรอบวง เส้นสีฟ้าเส้นนี้ค่ะ เราจะเรียกมันว่าคอร์ด ส่วนของเส้นตรง ซี ดี ที่นักเรียนเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยค่ะ เราจะเรียกมันว่าคอร์ดนะคะ คอควาย ออ่าง รอเรือการัน และก็ดอเด็ก คอร์ดที่นักเรียนเห็นอยู่ชื่อว่าคอร์ด ซี ดี ค่ะ ส่วนของเส้นตรง ซี ดี เรียกว่าคอร์ด และเช่นเดียวกันเราจะสามารถลากคอร์ดได้อีกมากมายหลายเส้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นนี้ที่ครูลากเพิ่ม หรือเส้นนี้ หรือเส้นผ่านศูนย์กลางที่เราลากไว้อยู่แล้วนะคะ มันก็จะถือเป็นคอร์ดคอร์ดหนึ่งด้วยเช่นกัน ดังนั้น คอร์ดหมายถึงการลากส่วนของเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นรอบวง และเราจะนับให้เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ดคอร์ดหนึ่งด้วยนะคะ แสดงว่าอะไรรู้ไหมคะ แสดงว่าเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะเป็นเส้นเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดอยู่ที่อยู่ในรูปวงกลมนะคะ ครูอธิบายอะไรไปบ้างแล้วเอ่ย จุดศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง รัศมี แล้วก็คอร์ด ต่อไปค่ะ ทุกคนจะพบว่าที่คอร์ด ซี ดี เนี่ย เส้นสีฟ้าส่วนของเส้นตรง ซี ดี ตรงนี้ มันจะแบ่งพื้นที่ของวงกลมออกเป็นสองส่วนด้วยกัน คือโค้งด้านบนที่เกิดจากการใช้คอร์ด ซี ดี ตัดรูปวงกลมที่ครูใช้ปากกาสีเหลืองเน้นลงไป บริเวณนั้นเราจะเรียกมันว่าส่วนโค้งน้อยค่ะ เพราะส่วนโค้งที่ได้มันสั้นกว่าส่วนโค้งอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบริเวณส่วนโค้งนี้ค่ะ จาก ซี ดี เหมือนกันแต่ลากไปยังอีกฝั่งไปตามโค้งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เส้นโค้งเส้นนี้เราจะเรียกมันว่าส่วนโค้งใหญ่ ดังนั้นคอร์ดหนึ่งเส้นเมื่อลากแล้วจะทำให้วงกลมโดนตัดออกเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เรียกว่าส่วนโค้งน้อย แล้วก็ส่วนที่เรียกว่าส่วนโค้งใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อไป นอกจากนี้นะคะ คอร์ด ซี ดี นอกจากตัดเส้นรอบวงออกเป็นสองเส้นด้วยกันแล้ว ก็จะแบ่งพื้นที่ของรูปวงกลมออกเป็นสองส่วน โดยพื้นที่บริเวณคอร์ดกับส่วนโค้งน้อยตรงนี้ที่ครูใช้ปากกาแดงขีดลงไป เราจะเรียกมันว่า segment ของส่วนโค้งนั่นเอง เฉพาะพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่า segment ของส่วนโค้ง แปลว่าคำว่า segment จะหมายถึงพื้นที่ที่เกิดจากการใช้คอร์ดตัดเส้นรอบวงนะคะ กับอีกพื้นที่หนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จัก เราเรียกมันว่า sector ของส่วนโค้ง มันเป็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้ค่ะ เกิดจากบริเวณที่อยู่ระหว่างรัศมีของวงกลมสองเส้นนะคะ สังเกตว่าจากจุด O ลากไปยังจุด B ส่วนของเส้นตรงนั้นคือรัศมี และจากจุด O ลากไปยังจุด E ก็เป็นรัศมี บริมันก็จะเกิดบริเวณพื้นที่สีเขียวตรงนี้ค่ะ บริเวณนี้เราจะเรียกมันว่า sector ของส่วนโค้ง ทั้งหมดที่อธิบายไปเป็นส่วนประกอบต่างๆนะคะ ซึ่งบางส่วนประกอบก็เป็นจุดนะคะ บางส่วนประกอบก็เป็นส่วนของเส้นตรง บางส่วนประกอบก็เป็นเส้นโค้ง และบางส่วนประกอบก็จะเป็นพื้นที่ นักเรียนจะต้องจดจำให้ได้นะคะว่า ส่วนประกอบต่างๆที่อยู่ภายในวงกลมนั้นเรียกว่าอะไรบ้าง ส่วนใดเป็นจุด ส่วนใดเป็นส่วนของเส้นตรง บริเวณใดเป็นพื้นที่ และส่วนใดเป็นเส้นโค้งนะคะ ต่อไปมันก็จะมี ส่วนประกอบอื่นๆที่อยู่นอกวงกลมแล้วก็มีความสัมพันธ์กับรูปวงกลมนะคะ ดังต่อไปนี้ อันดับแรกเลยคำคำแรกหรือส่วนประกอบแรกที่มีความเกี่ยวข้องกับวงกลมแล้วก็มีทฤษฎีบทเข้ามาเนี่ยก็คือคำว่าเส้นสัมผัสวงกลมค่ะ คำแรกที่ทุกคนต้องรู้จักนะคะคือคำว่าเส้นสัมผัสวงกลมซึ่งเส้นสัมผัสวงกลมนี้ก็จะมีทฤษฎีบทที่ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องเข้ามาด้วยคำว่าทฤษฎีบทในทางคณิตศาสตร์หมายถึงข้อความที่มันเป็นจริงค่ะเราจะเรียกมันว่าทฤษฎีบทเรามารู้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าข้อความที่มันเป็นจริงเกี่ยวกับเส้นสัมผัสวงกลมคืออะไรก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับคำว่าเส้นสัมผัสวงกลมก่อนนะคะตามภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นักเรียนจะพบวงกลม O เส้นรอบวงเป็นเส้นสีฟ้าจะมีเส้นตรงสองเส้นแตะเส้นรอบวงหนึ่งเส้นคือเส้นสีแดงตรงนี้นะคะอย่างนี้เรียกว่าแตะเส้นรอบวง และอีกหนึ่งเส้นคือเส้นสีเขียวสีดีอย่างนี้เรียกว่าตัดเส้นรอบวง สองเส้นนี้ต่างกันค่ะนักเรียนดูตามครูณเส้น ส่วนณเส้นตรง เอ บี สีแดงที่แตะวงกลมจะแตะที่จุด P เห็นตามสัญลักษณ์ไหมคะ เส้นใดก็แล้วแต่ที่แตะเส้นรอบวงเราจะเรียกมันว่าเส้นสัมผัสวงกลมแปลว่าเส้นสีแดง เอ บี ที่นักเรียนเห็นอยู่เป็นเส้นสัมผัสวงกลมตามข้อความที่แสดงอยู่นั่นเอง ส่วนเส้น ซี ดี จะเป็นเส้นที่ไม่เรียกว่าแตะแต่ตัดเข้าไปภายในวงกลมเลยนะคะเพราะฉะนั้นตามข้อความจึงระบุว่าเส้น ตรง ซี ดี เรียกว่าเส้นตัดวงกลมนี่คือความแตกต่างระหว่างคำว่าเส้นตัดวงกลมแล้วก็เส้นสัมผัสวงกลม เส้น เอ บี สีแดงเนี่ยค่ะเป็นเส้นตรงที่สัมผัสวงกลมณจุด P ทุกครั้งที่มี เส้นมาสัมผัสวงกลมจะต้องระบุด้วยว่าสัมผัสณจุดไหนดังนั้นเส้นตรง เอ บี ที่สัมผัสวงกลมอยู่ตามภาพจะสัมผัสที่จุด B จึงเรียก B ว่าเป็นจุดสัมผัสวงกลมนั่นเอง ให้เข้าใจตรงกันตามนี้ด้วยนะคะ จึงเกิดข้อความ ที่เป็นจริงที่เรียกว่าทฤษฎีบทออกมาหนึ่งข้อความเกี่ยวกับเรื่องเส้นสัมผัสว่าดูที่ตัวอักษรสีดำด้านล่างนะคะ ข้อความนี้เป็นจริงนะคะข้อความนี้กล่าวว่าจุดสัมผัสวงกลมที่เส้นสัมผัสลากผ่านจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมวงนั้น ก่อนอื่นเลยต้องมีวงกลมหนึ่งวงแล้วก็มีเส้นสัมผัสและก็เกิดจุดสัมผัสข้อความนี้บอกว่า จุดสัมผัสวงกลมตรงนี้ค่ะ จะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมตามภาพตอนนี้มีจุดสัมผัสมีเส้นสัมผัสแล้วแต่ยังไม่มีรัศมีข้อความนี้บอกว่าถ้าเราลากรัศมีจากจุดศูนย์กลางมายังจุดสัมผัสตรงนี้ รัศมีที่ได้เส้นประที่ครูลากเพิ่มเข้าไปจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสวงกลม เสมอค่ะ นี่คือทฤษฎีบทแรกหรือข้อความแรกที่เกี่ยวข้องกับเส้นสัมผัสวงกลม นั่นเอง ย้ำว่าทฤษฎีหมายถึงข้อความที่เป็นจริงที่นักคณิตศาสตร์ได้พิสูจน์และก็แสดงมาแล้วนะคะ เราเพียงแค่เรียนรู้ว่า ข้อความนี้มันเป็นจริงนะคะ ต่อไป อีกหนึ่งข้อความที่เกี่ยวกับเรื่องเส้นสัมผัสวงกลม เป็นข้อความที่สองค่ะ เป็นทฤษฎีบทที่สองกล่าวว่า ถ้าลากเส้นสัมผัส จากจุดภายนอกมาสัมผัสวงกลมจะลากได้เพียงแค่สองเส้นเท่านั้น หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าเรามีจุดหนึ่งจุดที่อยู่ภายนอกวงกลม ตอนนี้มีวงกลม O อยู่เห็นไหมคะ และมีจุด P จุด P จุดนี้เรียกว่าจุดภายนอก วงกลม ทันไหมคะ เพราะมันเขียนอยู่ข้างนอกวงกลม ตามทฤษฎีบทหรือตามข้อความกล่าวว่าจะสามารถลากเส้นไปยังสัมผัส ไปสัมผัสยังวงกลมได้เพียงแค่สองเส้น นักเรียนเห็นเส้นส่วนของเส้นตรง พี เอ ที่ลากไปสัมผัสวงกลมที่จุด A ไหมคะ นั่นเรียกว่าเส้นสัมผัสหนึ่งเส้นละ และอีกหนึ่งเส้นคือส่วนของเส้นตรง พี บี ที่ลากไปสัมผัสยังวงกลมณจุด B ก็ได้อีกหนึ่งเส้น และนักเรียนเมื่อพิจารณาแล้วนักเรียนจะพบว่าไม่สามารถลากเพิ่มได้มากกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นจึงเป็นจริงตามข้อความที่ว่า ถ้าเราลากเส้นสัมผัสจากจุดภายนอกมาสัมผัสวงกลม เราจะลากได้เพียงแค่สองเส้นเท่านั้นค่ะ ส่วนเส้นประที่นักเรียนเห็นอยู่ในภาพไม่ใช่เส้นสัมผัสวงกลม แต่เป็นเส้นที่เกิดจากการสร้างเพื่อที่จะนำไปพิสูจน์หรือนำไปแสดงให้ได้ว่าสองเส้นที่ลากมา สองเส้นนี้ค่ะ มีระยะ ความยาวเท่ากันเฉยๆนะคะ ผ่านไปแล้วกับทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับคำว่าเส้นสัมผัสวงกลมมีอยู่ด้วยกันสองทฤษฎี สองทฤษฎีบทนะคะ ต่อไปอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวกับวงกลมคือคำว่าคอร์ด ข้อความหรือทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับคำว่าคอร์ดมีดังต่อไปนี้นะคะ ข้อความที่หนึ่งกล่าวว่า คอร์ดที่ยาวเท่ากันย่อมอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะทางเท่ากัน ครูพูดคำว่าคอร์ดตรงนี้ทุกคนต้องนึกออกว่าครูหมายถึงอะไร คอร์ดก็คือเส้นหนึ่งเส้นที่ตัด รูปวงกลมนั่นเองตามภาพนะคะ คือวงกลม O ส่วนของเส้นตรง ซี ดี เราจะเรียกมันว่าคอร์ดค่ะ และส่วนของเส้นตรง เอ บี เราก็เรียกมันว่าคอร์ดเช่นเดียวกัน อีกเส้นหนึ่งคือส่วนของเส้นตรง อี เอฟ ก็เรียกมันว่าคอร์ดค่ะ สามเส้นที่ครูอ่านชื่อทั้งหมดเรียกว่าคอร์ดทั้งหมดเลย ข้อความนี้กล่าวว่าคอร์ดที่ยาวเท่ากันย่อมอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะทางเท่ากัน แปลว่าถ้าหาก C ส่วนของเส้นตรง ซี ดี มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี ข้อความนี้หมายความว่าถ้าส่วนของเส้นตรง ซี ดี มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นหมายถึงระยะห่างจากคอร์ดไปยังจุดศูนย์กลางของทั้งสองเส้นจะห่างเท่ากัน ระยะห่างจากคอร์ดไปยังจุดศูนย์กลางคืออะไร คือการลากเส้นนะคะ จากจุดศูนย์กลาง คือระยะจากจุดศูนย์กลางแล้วลากไปตั้งฉาก วัดแบบตั้งฉากไปยังคอร์ดทั้งสองเส้น ตอนนี้ครูกำลังลากเส้นประให้นักเรียนเห็นว่านี่คือระยะทางจากระยะห่างจากจุดศูนย์กลางไปยังคอร์ดทั้งสองเส้น ข้อความนี้บอกว่าถ้าส่วนของเส้นตรง ซี ดี กับ เอ บี เท่ากันแล้ว ระยะสองอันนี้ก็จะเท่ากันด้วย ครูเลยเขียนคำว่าเท่ากันเข้าไปค่ะ นี่คือทฤษฎีบทแรกที่เกี่ยวกับเรื่องคอร์ดภายในวงกลม ทฤษฎีบทที่สองค่ะ ทฤษฎีบทที่สองบอกว่าคอร์ดที่อยู่ใกล้จุดศูนย์กลาง ย่อมยาวกว่าคอร์ดที่อยู่ไกลจุดศูนย์กลาง ดูภาพประกอบดังนี้ค่ะ ตอนนี้วงกลมนี้ชื่อว่าวงกลม O มีคอร์ดอยู่สองเส้นคือส่วนของเส้นตรง บี เอ และส่วนของเส้นตรง ดี ซี คอร์ดสองเส้นนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากัน โดยส่วนของเส้นตรง บี เอ หรือว่าคอร์ด บี เอ อยู่ใกล้กว่าเห็นไหมคะ จากจุดศูนย์กลาง ส่วนคอร์ด ซี ดี อยู่ไกลกว่า ตามข้อความกล่าวว่าคอร์ดใดที่ใกล้กว่าจะมีความยาวมากกว่า ซึ่งตามภาพก็เห็นชัดเจนว่า ส่วนของเส้นตรง บี เอ ยาวกว่า ส่วนของเส้นตรง ดี ซี จริงๆนะคะ นี่คือความหมายตามทฤษฎีบทนี้นั่นเอง ครูเขียนคำว่าใกล้กว่านะคะ ใกล้กว่าคอร์ดก็จะยาวกว่าค่ะ และต่อไปทฤษฎีบทที่สามที่เกี่ยวข้องกับคำว่าขอบนะคะ กล่าวว่าเส้นตั้งฉากที่ลากผ่านจุดกึ่งกลางขอบสองเส้นในวงกลมเดียวกัน จะตัดกันโดยจุดตัดดังกล่าวจะเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้น ทำความเข้าใจดีๆนะคะ ก่อนอื่นเลยข้อความนี้กล่าวถึงคอร์ดสองเส้น ตอนนี้ตามภาพนักเรียนจะพบว่า ซี บี ส่วนของเส้นตรง ซี บี ที่ครูใช้ปากกาสีเขียวลากนี่คือคอร์ดเส้นที่หนึ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี คือคอร์ดเส้นที่สอง ข้อความนี้กล่าวว่า ถ้ามีเส้นตรงที่ลากผ่านจุดกึ่งกลางคอร์ดทั้งสองเส้นนี้ ถ้ามีเส้นตรงที่ลากผ่านจุดกึ่งกลางคอร์ดทั้งสองเส้นนี้ สองเส้นตรงที่ว่านั้นจะตัดกัน เส้นสีเหลืองคือเส้นตรงที่ลากผ่านจุดกึ่งกลางคอร์ดนะคะ ทั้งสองเส้นเลย ตามข้อความบอกว่าสองเส้นนี้จะต้องตัดกัน และจุดที่ตัดจะต้องเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมพอดี นี่ค่ะ ตามที่ชี้เป๊ะตามข้อความเลย จุดศูนย์กลางของวงกลมพอดีที่มันตัดกันตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีบทหรือข้อความที่เป็นจริงเกี่ยวกับคอร์ดภายในรูปวงกลมนะคะ ต่อไป มาดูข้อความหรือทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับวงกลมสองวงที่สัมผัสกัน สัมผัสหมายถึงแตะนะคะ ดังนั้นวงกลมสองวงสัมผัสกันหมายถึงเราจะต้องเห็นรูปวงกลมสองวงที่เส้นรอบวงมันแตะหรือมันสัมผัสกันนั่นเอง ข้อความนี้กล่าวว่าถ้าวงกลมสองวงสัมผัสกัน จุดศูนย์กลางและจุดสัมผัสวงกลมจะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน วงกลมสองวงที่สัมผัสกันเนี่ยจะมีขนาดเท่าหรือต่างกันก็ได้ ดูรูปทางซ้ายค่ะ รูปที่หนึ่ง วงกลม O กับวงกลม Q สองวงสัมผัสกันที่จุด P ข้อความนี้กล่าวว่าจุดศูนย์กลางและจุดสัมผัสจะต้องอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน จุดสัมผัสคือจุด P และจุดศูนย์กลางคือ O กับ Q เมื่อลากเส้นตรงก็จะพบว่ามันอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันทั้งสามจุดนะคะ มาดูตัวอย่างที่สอง รูปที่สอง เป็นวงกลม O กับวงวงกลม Q ที่สัมผัสโดยวงกลม Q แนบอยู่ในวงกลม O จุดสัมผัสก็คือจุด P เหมือนกันค่ะ โดยจุดศูนย์กลางของวงกลม Q อยู่ตรงนี้ จุดศูนย์กลางวงกลม O อยู่ตรงนี้ เมื่อลากเส้นตรงก็จะพบว่าทั้งสามจุดมันอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน นี่คือความหมายของ ของทฤษฎีบทนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอให้นักเรียนไปทบทวนการเรียกชื่อส่วนประกอบต่างๆของวงกลม แล้วก็ทบทวนทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับวงกลมนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ เราก็จะไปต่อกันที่เรื่องมุมภายในส่วนต่างๆของวงกลมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ